สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องข้าวหอมคอนเฟิร์มคนเดิมมาแล้วค่ะ งามาให้กับให้เดี๋ยวมาป้าป้ามานะ ได้แล้ว
ใส่สั้นๆลูก
แต่เดี๋ยวติดตาแล้ว
ได้ไหม
ติดนะ
โอ้
แม่หลุดจะเลี้ยว
หมุนสายสั้นๆเลยสายสั้น
แม่ถือคันที่เราจะลงไปเอา ย้ายพาไปไหน
ๆสบายแห่
สวัสดีค่ะ น้องหอมเองค่ะ ฉายาของน้องหอมคือ เทพหอมค่ะ นี่คือพ่อน้องข้าวหอมนะคะ
สวัสดีครับ ผมนรักบุษบา
นาดักค่ายกบยางบุษบาค่ะ นี่ ปลาตัวแรกที่ลำบากมาก <laughs> ตัวเบ็ดแทงมือมาแล้วเมื่อกี้ นี่นะคะไส้สวยๆเลย กำลังสวยค่ะ กับกบยางน้องข้าวหอมค่ะ คอนเฟิร์ม สีเทาสวยมาก มากับคันไอเกียแอคคอนนาโนกับลอกไอเกียสเปนเลอร์กับสายไอเกียดบิ๊ก กบยางคอนเฟิร์มใบลือดินน้ำปากกัดไม่ระแวงต้องกบยางน้องข้าวหอมคอนเฟิร์มค่ะ น้องข้าวหอมคอนเฟิร์มค่ะฝากด้วยนะคะกบยางน้องข้าวหอมคอนเฟิร์มนี่สีเทาสวยๆเลย สุดยอดค่ะ
ไหนดูดิ ตะมุนตะมีไหม
เมื่อกี้โดนตะเบ็ดบาดไปแล้ว
อืม โอเค
สุดยอดค่ะแต้มแรกวันนี้ ลูกสาวนาดักก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ปลาขอที่ว่าแน่มาเจอกับเทพหอมสบละแฮ่แฮ่แฮ่